อยากเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักด้วย calisthenics นะครับแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะจะสามารถทำได้แค่ไหนเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับ calisthenics นะเป็นกีฬาที่ขึ้นชื่อเรื่องใช้อุปกรณ์น้อยนะครับใช้งบไม่เยอะแต่ก็ยังสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับแต่ตั้งแต่ต้นทำช่องมานะครับสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันก็ยังมีหนึ่งคำถามที่ยังคงถูกถามมาตลอดเนอะว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับเราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้หรือเปล่านะครับดังนั้นวันนี้ในคลิปนี้ต้นจะมาแบไต๋แบบหมดเปลือกนะครับว่าจะสามารถทำได้แค่ไหนนั่นเองนะครับกล้ามเนื้อของคนเรานะเวลาเติบโตเนี่ยใช้ปัจจัยหลักๆอยู่สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือ progressive overload หรือว่าความท้าทายของกล้ามเนื้อที่มีต่อแรงต้าน และก็ recovery นะครับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วยอาหารและการพักผ่อน พอพูดถึงความท้าทายของกล้ามเนื้อที่มีต่อแรงต้านนะครับหากเรานึกภาพคนเข้ายิมปกติเราจะเห็นคนในยิมเนี่ยมักจะใส่แผ่นน้ำหนักเพื่อเพิ่มแรงต้านเข้าไปเรื่อยๆตามประสบการณ์การฝึกนั่นเองแต่กับ calisthenics หรือว่า bodyweight เนี่ยเราจะใช้น้ำหนักตัวของเราเป็นแรงต้านเป็นหลักเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับกล้ามเนื้อของเราครับเริ่มที่กลุ่มกล้ามเนื้อแรกนะคือกล้ามเนื้อช่วงบนด้านหน้าที่ออกแรงในการดัน อย่างเช่นอกของเรานะจะทำงานในทิศดันออกหรือว่ากวาดเข้าหากลางลำตัวซึ่งแน่นอนว่าหากเรามีแรงต้านบริเวณด้านหน้าลำตัวของเราก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเช่น knee push up push up หรือว่า decline push up โดยเรียงลำดับตามความหนักของท่าที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งวางเท้าของเราจึงทำให้การสร้างกล้ามเนื้อกลุ่มอกทำงานได้ดีแม้ไม่มีอุปกรณ์ซึ่งการดันกับบาร์เนี่ยเพียงช่วยลดโอกาสการเจ็บข้อมือและช่วยเพิ่มระยะของการดันทำให้กล้ามเนื้อต้องออกแรงมากขึ้นนั่นเองส่วนรูปแบบการบีบเข้านะทำได้ทั้งสองแบบเช่น push up slide กับการใช้ผ้าเข้ามาช่วยซึ่งมีความยากที่สูงมากยิ่งขึ้นหรือว่า ring push up crossover สำหรับคนที่มีอุปกรณ์ก็สามารถทำได้ดีทั้งสองแบบเลยนะครับ ต่อมากลุ่มหัวไหล่นะเป็นการออกแรงต้านในทิศด้านบนที่เราเคยเห็นกันในยิมก็คือ barbell overhead press สำหรับ calisthenics นะครับเราเพียงแค่ต้องจัดน้ำหนักมวลร่างกายให้อยู่ในทิศตรงกันข้ามกับหัวไหล่ยกตัวอย่าง pike push up elevator pike push up หรือแม้กระทั่งระดับ advanced อย่าง handstand push up ก็สามารถฝึกกับพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับโดยการทำกับบาร์เนี่ยก็เพื่อเพิ่มระยะในการดันให้กล้ามเนื้อท้าทายเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง ต่อมาหลังแขนนะทำงานในระยะการกางศอกออกแรงต้านเราจะเห็นกันในยิมอย่างเช่นท่า rope tricep extension ซึ่งในกลุ่ม calisthenics เนี่ยเราสามารถใช้น้ำหนักตัวเป็นแรงต้านทางด้านล่างอย่างเช่นท่า tricep extension ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกทั้งยังสามารถเพิ่มความท้าทายได้ด้วยการปรับสัดส่วนของการเอนตัวเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กล้ามเนื้อได้ครับ เหมือนเดิมนะครับการใช้บาร์เนี่ยเพียงช่วยให้ระยะของการดันเนี่ยลึกขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มความท้าทายมากขึ้นสรุปแล้วนะในกลุ่ม pushing อกไหล่และหลังแขนเนี่ยคนที่ไม่มีอุปกรณ์เลยนะถือว่าทำได้ครบองค์ประกอบมากๆนะครับ ต่อมากลุ่มที่สองก็คือด้านหลังของเรานะที่ออกแรงในการดึง ออกแรงต้านในทางด้านหลังลำตัว กลุ่มแรกก็คือหลังด้านบนนะครับและปีก ออกแรงในลักษณะการกวาดลงนะครับสำหรับปีก หรือว่าการดึงลงสำหรับหลังส่วนบน หากเพื่อนๆนึกภาพสำหรับกลุ่มปีกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีแรงต้านจากด้านบนของลำตัว ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆ ยกตัวอย่างท่าสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ Pulse Row ในการยกแขนไปด้านหน้า หรือว่า Floor Press Down ในการดึงลำตัวไปทางด้านหน้า ทั้งสองท่าช่วยกระชับกล้ามเนื้อกลุ่มปีกได้ในระดับหนึ่ง แต่สำหรับการเพิ่มความยากของการเทรนค่อนข้างทำได้ยาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการมีอุปกรณ์สำหรับ Pull Up จึงเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่า กลุ่มหลังด้านบนก็เช่นเดียวกันนะจำเป็นที่จะต้องมีแรงต้านในทิศด้านบน ยกตัวอย่างนะครับ การใช้วงกบในการทำท่า Pull Up ซึ่งก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งนะ แต่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บและอันตรายจากการเล่นมากๆ กลุ่ม Upper Back เนี่ยการมีอุปกรณ์ยังคงถือว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่าในระยะยาวนะครับ ต่อมากลุ่มหลังกลางด้านในนะทำงานด้วยการออกแรงต้านในทิศบีบเข้ากลางหลังในทิศตั้งฉากกับลำตัว หรือว่า shoulder adduction สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Y prone raise W raise หรือว่า elbow lift ซึ่งเป็นท่ากระชับกล้ามเนื้อกลุ่มหลังกลางด้านในได้ดีในระดับหนึ่ง แต่แรงต้านยังคงน้อยเกินไปนะสำหรับเสริมกล้ามเนื้อให้ขนาดใหญ่เท่ากับของต้นแบบในคลิปนั่นเอง ในระยะยาวแล้วเนี่ยการมีบาร์เอาไว้ช่วยจับเพื่อเพิ่มแรงต้านให้เราได้ดี และสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น incline pull up decline row หรือว่า upside down pull up ตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อบาร์นะเก้าอี้ที่มั่นคงสัก สอง ตัวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆครับ แต่ก็ระวังเรื่องการหกคอมเมนของเก้าอี้เอาไว้ด้วยนะครับ ต่อมากลุ่มหน้าแขนที่ออกแรงตรงกันข้ามกับหลังแขน ท่ายอดฮิตในยิมเนี่ยจะเป็น dumbbell bicep curl ซึ่งทิศของมันเนี่ยทำให้ยากมากๆที่จะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยสำหรับการเทรนกล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะครับ แต่เรียกว่าเราสามารถหาอุปกรณ์รอบตัวมาเล่นได้มากกว่า ยกตัวอย่างเช่นการใส่หนังสือกับกระเป๋าของเรา ก็สามารถใช้แทนเป็นแรงต้านได้ดีมากๆ โดยสามารถปรับน้ำหนักได้ตามสิ่งของที่เราใส่เข้าไปได้นั่นเองนะครับ แต่อาจจะไม่ต้องถึงขั้นยกด้วยโซฟาก็ได้นะครับ แต่สำหรับการมีบาร์โหนอย่างเช่นท่า chin up หรือว่า incline bicep curl ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ สามารถเริ่มได้เลยนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ
กลุ่มที่สามนะครับหน้าท้องของเรานะแบ่งออกเป็นท้องส่วนตรงกลางด้านบน ล่างและท้องข้าง เรามักจะเคยเห็น Cable Crunch ในยิมกันบ่อยครั้ง ซึ่งสามารถปรับน้ำหนักได้อย่างสะดวกสบาย แต่สำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเล่นหน้าท้องนะ โดยหากไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยยังถือว่าเล่นได้หลากหลายมากๆ ยกตัวอย่างเช่น Leg Raise on the floor Plank to Advanced Planks V up Russian Twist ซึ่งท่าเหล่านี้เนี่ยต้นใช้เล่นมานานมากๆ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยังคงเล่นอยู่นะครับ กระชับและสร้างกล้ามเนื้อได้ในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือท่าต่างๆเนี่ยหากเพื่อนๆสังเกตตัวของเราจะยังคงทำที่พื้น ซึ่งทำให้การเพิ่มความท้าทายให้กล้ามเนื้อเนี่ยเมื่อเราเล่นท่าเหล่านี้จนชินแล้วเนี่ยทำได้ยากมากขึ้น หากต้องการเพิ่มขนาดของหน้าท้องเข้าไปอีกในการมีอุปกรณ์ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยได้ดีมากๆ เพราะแรงต้านจะถูกเพิ่มขึ้นมามากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น hanging leg raise หรือว่า upside down sit up สรุปแล้วนะกลุ่มหน้าท้องในการไม่มีอุปกรณ์สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ในระยะเบื้องต้นถึงปานกลางได้ดี แต่สำหรับการเพิ่มขนาดให้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ยังถือว่าตอบโจทย์ได้ยากนั่นเองนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อขานะกลุ่มนี้อาจจะต้องถามก่อนว่าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อในรูปแบบไหน หุ่นนายแบบหรือว่านักกีฬาเนี่ยคำตอบคือสามารถทำได้ดี แต่ถ้าหากต้องการกล้ามเนื้อขาแบบนักเพาะกายเนี่ยหากไม่มีอุปกรณ์เลยจะไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ กล้ามเนื้อขาของเราเนี่ยประกอบไปด้วยหลายส่วนมากๆ ยกตัวอย่างเช่นต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง น่อง ต้นขาด้านในและด้านนอก ท่าที่ไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยกลุ่มต้นขาด้านหน้าและด้านหลังอย่างเช่น squat jump squat leg lunge sofa step up สามารถเพิ่มความท้าทายให้กล้ามเนื้อด้วยการเล่นขาเดียว หรือว่าการเพิ่มจังหวะกระโดดเข้าไปนั่นเอง กลุ่มต้นขาด้านในและด้านนอกเนี่ยก็สามารถกระชับกล้ามเนื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่น lying leg raise Copenhagen side plank สามารถเพิ่มความท้าทายด้วยการเพิ่มจำนวนครั้ง หรือเวลาในการเล่นเข้าไปเพิ่มได้นั่นเอง กลุ่มน่องก็สามารถเล่นท่าเบื้องต้นได้อย่างเช่น calf raise ทั้งกลุ่มเล่น สอง ขาในระยะเบื้องต้นนะครับและแบบ one leg สำหรับการเพิ่มความยากหรือ progressive overload นั่นเอง ตัวเลือกของอุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้หากอยากเพิ่มความท้าทายในตอนหลังได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปการสร้างกล้ามเนื้อนะในสาย calisthenics หรือว่า bodyweight แบบไม่ใช้อุปกรณ์เลยนั่นเองนะครับก็มีทั้งกลุ่มที่สามารถเล่นได้ดีนะแล้วก็มีกลุ่มที่ต้นแนะนำให้มีเนี่ยจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากนับระยะเบื้องต้นนะมือใหม่อยากเข้ามาเล่นเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะจัดตารางอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้นจะแทรกนะครับสำหรับตัว exercise ที่ไม่ใช้อุปกรณ์นะไว้ในท้ายคลิปนะสามารถเอาไปลองเล่นได้ก่อนนะครับเมื่อเล่นคล่องแล้วนะครับแล้วอยากที่จะลงทุนในระยะยาว หรือว่าอยากที่จะเล่น calisthenics แบบจริงจังเนี่ยก็ค่อยหาอุปกรณ์มาเสริมได้ หรือว่าไปตามสวนสาธารณะก็ได้อีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นคลิปที่ ไม่สั้นมากนะครับแล้วก็ไม่ยาวมากก็หวังว่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ถามคำถามนี้เข้ามานั่นเองนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับแล้วก็หากใครนะครับสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์ calisthenics นะครับสามารถ add ไลน์มาได้นะครับแอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ปีนี้จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับรับรองว่าเล่นกันมันอย่างแน่นอนนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ